แม้จะออกมายืนยันแล้วนะคะว่าสถานะเป็นเพียงแค่พี่น้องกัน แต่ก็ยังมีแฟนๆบางส่วนนะคะ จับจิ้นกันอยู่ ให้กุ้งพลอยกับคุณโบ๊ทนี่แหละเป็นคู่จริง ล่าสุดทั้งคู่ออกงานด้วยกันนะคะ ยืนยันว่าสถานะเนี่ยพี่น้องเป็นแบบนี้น่ารักที่สุดแล้วค่ะ
ครับ
โอเคจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะค่ะ จริงๆ แล้วก็มีคนเข้าใจมากขึ้นว่าเราเป็นพี่น้องกันนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็
จากตอนแรกที่เข้าใจผิด
มีคน
<laughs>
<laughs> เออเหมือนเราเหมือนเราสนิทกันนะนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเคมีเราอาจจะตรงกันก็ได้ค่ะ แล้วเราสนิทกันก็คนก็จะเข้าใจผิด คิดว่าเราเป็นแฟนกัน ล่าสุดไปปล่อยปลามาค่ะนะคะ ที่วัดนะคะ เขาก็เลยบอกว่า เนี่ยป้าเห็นด้วยนะ มีผู้ชายมอบช่อดอกไม้ให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีแบบแซวบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผม ผมรู้สึกว่าการที่ผมกับพี่ติ๊กสนิทกันมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เลยครับ
ค่ะ มันเป็นเรื่องที่น่ารักนะ
ใช่
เราได้มีน้องที่น่ารักแล้วก็แบบหล่อขนาดนี้ แล้วแถมแบบให้กำลังใจพี่สาวได้ตลอดเวลา ก็ถือว่าภูมิใจนะ เป็นความภูมิใจ
ใช่ครับ
จริง ๆ แล้วเราก็มีเอาจริง ๆ พี่เป็นฐานะพี่เนาะเราก็มีน้องน้องชายหลาย ๆ คนน่ะค่ะ ก็อาจจะมีโบ๊ทที่พิเศษหน่อย ค่ะ
แต่อีกกระแสหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็ยังจิ้นเราคู่เราอยู่เหมือนกัน ก็มีแบบมีทั้งแรงผลักดันและแรงเชียร์ด้วย
ก็
ก็
ยังไงครับ
จริง ๆ มันก็กระแส
มีทั้งสองแรงอ่ะ
ใช่ มันก็มันก็แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่คนจะคิดจริง
ค่ะ
ๆ อะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปวันนั้นเลยครับ ก็ผมกับพี่ติ๊กก็แบบนี้ครับ <chuckles>
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ